เปิดดวงลัคนาราศีกุมประจำเดือนสิงหาคมนี้ เป็นเดือนที่ได้ดีทั้งการเงินการงานธุรกิจ กราฟขึ้นกลับมาลู่พุ่งแรงมาก สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกุมครับ ได้เวลาแล้วครับ เข้าเดือนสิงหาคมมาฟังคำพยากรณ์กันก่อนเลยครับ ว่าจะเป็นเช่นไรจะได้วางแผนก่อน ถ้าดีลงมือทำก็รวยก่อนครับ มีปัญหาติดตรงไหนบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับ และอาจารย์ก็จะดูให้ครบทั้ง 5-6 เรื่องนี้เลยนะครับ พร้อมเลขนำโชคด้วยนะครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่อาจารย์อยากจะฝากนะครับ ก็คืออาจารย์เกตเทวาเป็นผู้ติดตามมากกว่า 165,000 คนครับ ใครมีสินค้าดีอยากเพิ่มยอดขายเพิ่มกำไรนะครับ มาลงโฆษณาตรงนี้นะครับ โอ้โห รับประกันมีคนเห็นอีกเยอะแยะมากมายยอดขายพุ่งกระฉูดอย่างแน่นอนนะครับ ตรงนี้ ทีนี้มาเริ่มกันเลยครับ แหมชาวกุมครับ ดาวการเงินนะครับ ก็คือดาวพฤหัสบดีครับ ยังโคจรเป็นปทุมเกณฑ์ได้อุดมเกณฑ์อยู่นะ แต่ที่โดดเด่นมากก็คืออยู่ร่วมกับดาวอังคารครับ และดาวพฤหัสดาวการเงินอยู่ร่วมกับดาวอังคารนี่เรียกว่าได้คู่สมพลเลยนะ คู่สมพลแปลว่าช่วงนี้ให้ขยัน สู้ลุย ใช้องค์ความรู้ที่มี ลงมือทำอย่างทุ่มเท อย่างสุดจิตสุดใจนะครับ การเงินก็จะได้อย่างมากมายไหลมาเทมา เงินส่วนหนึ่งก็ได้มาจากการทำงาน ได้มาจากความขยันหรือขายบ้านขายรถทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์แล้วได้เงินนะครับ บอกเลยโอ้โหชาวกุม เป็นจังหวะ ที่ดีอีกจังหวะหนึ่งนะครับ ในเรื่องการเงินเดือนนี้ยังได้เยอะอยู่นะครับนะแต่ก็อยากจะฝากบอกครับว่าให้รีบเร่งลงมือทำหน่อยนะ เพราะว่าดาวอังคารที่เป็นคู่สมพลให้ได้เงินมากไปก่อเป็นกรรมเนี่ยเดี๋ยวเขาจะย้ายแล้วนะในช่วงปลายเดือนก็คือวันที่ 26 สิงหาคมนี้เห็นไหมปลายเดือนเนี่ยดาวการเงินเราจะเหลือแค่ดวงเดียวอยู่กับดาวมฤตยูนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะถูกกันมากนะครับ แต่ช่วงนี้มีดาวอังคารมาช่วยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากทำอะไรก็เลยอยากจะฝากให้ทุกท่านเนี่ยวางแผนแล้วลงมือทำทำให้ไวทำให้เร็วด้วยนะดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวที่ต้องทำไวถ้าลังเลชักช้าก็อดอีกเห็นไหมเพราะฉะนั้นการได้เงินของเราเนี่ยจะต้อง รวดเร็วฉับไวขยันกระฉับกระเฉงกระตือรือร้น active บวกกับดาวอังคารมาจากดาวการงานด้วยก็ได้มาจากการทำงาน ดาวอังคารมาจากเรือนสหัชชะ หมายถึงได้จากเพื่อน ได้จากสังคม ได้จากการติดต่อเจรจา ได้จากการเดินทางสื่อสาร ได้จาก connection อะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหเรียกว่าได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นบอกเลยครับว่าให้ทำตามนี้นะครับ จะมีเกณฑ์ได้เงินได้ทองอย่างมากมายนะครับ ตรงนี้ และที่สำคัญครับ ดาวเสาร์ครับโอ้โหดาวที่จะมาให้เราได้หนักได้เหนื่อยให้ได้โทษ ให้ได้เครียด ให้ได้วิตกกังวลเนี่ยอ้าวช่วงนี้เดินพักองศาครับ พักไปอีกหลายเดือนเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะ ไม่ค่อยหนักไม่ค่อยเหนื่อยเรื่องเครียดๆได้เบาลงไปบวกกับเรื่องดีๆก็วิ่งเข้ามาก็ลุยลงมือทำเลยเห็นไหมเงินทองก็จะไหลมาเทมาเห็นไหมการเงินดีโชคลาภดีไหมโชคลาภก็เป็นดาวดวงเดียวครับดาวพฤหัสบดีอ้าวก็แสดงว่าโชคลาภก็ยังโดดเด่นตามไปด้วยครับ ได้จากไหน โชคลาภอยู่ในเรือนพันธุก็แบบว่าเลขบ้านเลขรถยังออกได้อยู่ร่วมกับดาวอังคาร ดาวการงานใช่ไหมซื้อที่ทำงานได้โชคได้ลาภหรือไปติดต่องานแล้วเขาเซเย่สนับสนุนก็เหมือนได้โชคลาภเช่นเดียวกันมาเพราะฉะนั้นโชคลาภก็เลยยังดูโดดเด่นอยู่ยังมีตัวช่วยเนี่ยยังมีคนมาช่วยสนับสนุนส่งเสริมให้เราได้โชคได้ลาภอย่างต่อเนื่อง แล้วข่าวดีอีกหนึ่งข่าวก็คือหลังวันที่13สิงหาคมไปแล้วนะครับดาวเกตครับดาวแต้มบุญเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาที่เราเคารพนับถือโคจรเข้าพบลาภะไปยาวๆ2 เดือนโอ้โหแสดงว่า ส่วนหนึ่งได้จากเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะทำเป็นเล่นไปฝันแม่นออกตรงอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นมีความฝันอะไรเชื่อในความฝันนั้นได้นะครับไม่ได้ฝันสเปะสปะและนะหรือไปมูไปไหว้เคารพสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือโดยเฉพาะดาวเกตนี่ถ้าแปลให้ตรงเลยคือเทพพญานาค นะเพราะนั้นถ้าเราบูชา ท่านมีสิทธิ์นะครับที่จะเจริญรุ่งเรืองหรือได้โชคได้ลาภได้ตัวเลขหรือไปมูกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือแหละนะแล้วก็ลองจุดธูปเลขอะไรเงี้ยหรือไปเสี่ยงเซียมซี ได้เลขอะไรมาไปซื้อมีเกณฑ์ถูกครับแต่อย่างที่บอก ได้มากได้น้อยหรือไม่ได้เลยมันขึ้นอยู่กับพื้นดวงเกิดด้วยนะแต่อันนี้เป็นดาวจรครับแหมดูแล้วก็ออกทรงดีมามันโชคลาภก็หนึ่งได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้จากตัวเราครับได้จากงานอะไรอย่างนี้นะโอ้เรียกว่าได้หลายทางเลยนะก็ยินดีด้วยครับเพราะนั้นเรื่องการเงินโชคลาภในเดือนสิงหาคมนี้ชาวกุมยังดูดีนะเพราะนั้นรีบทำรีบลุยได้เลยนะครับตรงนี้ เนี่ยทีนี้ต่อมาครับเป็นการงานการเรียนกันบ้างก็แน่นอนการงานคือดาวอังคารครับดาวอังคารโคจรได้ตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองโอ้โหช่วงนี้งานเข้างานดีงานที่เราต้องการก็จะได้นะครับและดาวการงานดาวอังคารเจอดาวพฤหัสดาวการเงินเงินงานงานเงินโอ้โหทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยครับมีความสุขเลยนะใครตกงานมีเกณฑ์ได้งานใครทำงานอยู่มีเกณฑ์ได้งานที่ถูกใจมีผู้หลักผู้ใหญ่มาเมตตามีอุปถัมภ์ช่วยเหลือเกื้อกูลงานที่เกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์จะโดดเด่นมากเป็นพิเศษ นี่เห็นไหม นั้นบอกเลยให้ขยันลุยงานต้องเดินทางเจรจาติดต่อเห็นไหมก็ไปทำนะครับไปลุยหรือจะขยับขยายในทางธุรกิจ อ้าวก็เปิดตัวสินค้าใหม่ทำได้เลยแนะนำทำก่อนวันที่26สิงหานะครับ บอกเลยเนี่ยดาวการงานจะมี2จังหวะจังหวะแรกอะดีมากคือจังหวะที่ฟังอยู่เนี่ยไปถึงวันที่26พอหลังวันที่26ไปแล้วดาวการงานดาวอังคารย้ายเข้า ภพ ปุตตะครับโอ้โหแล้วไปอยู่บ้านดาวพุธอีก ได้คู่ศัตรูเห็นไหมแล้วอังคารเป็น5กับลัคนาและวิภูมะทั้งโสราปัญจะแก่ลัคนา ก็คืออาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์เป็นพินทุบาทนะครับโอ้โหหลัง26สิงหาดูแล้วจะเป็นงานแก้ปัญหาเป็นงานที่ต้องเหนื่อยมากยิ่งขึ้นเห็นไหม เรามาฟังก่อนเรารู้ไงว่าอ๋อจังหวะนี้ดาวการงานเจอคู่มิตรก็ต้องรีบลุยรีบทำสิทำอะไรช่วงหลังจากนั้นมันจะลำบากนะครับนะเพราะฉะนั้นบอกเลยเรื่องงานเรื่องทำอะไรอยากทำอะไรรีบทำนะ หลัง26สิงหาไปแล้วมันจะดูหนักขึ้นเหนื่อยขึ้นแก้ปัญหามากขึ้นระวังทะเลาะเบาะแว้งอะไรอย่างนี้ด้วยนะหรือต้องทำงาน2งานเลยเพราะอะไรรู้ไหมอันนี้ดูแบบละเอียดเลยที่หมอดูคนอื่นมักมองไม่เห็นแต่อาจารย์เกตเทวาเห็นก็คือ ดาวการงานเราไปอยู่ราศีมิถุนคนคู่ไงเห็นไหมมันก็ต้องทำอะไรเบิ้ลๆคนที่ทำงานเบิ้ลๆอยู่แล้วเนี่ยจะชอบเช่นมีทั้งงานราชงานหลวงงานประจำงานส่วนตัวแสดงว่าจะมีทั้งงานส่วนตัวเข้ามาก็มีเงินเข้ามาใช่ไหมแต่ถ้าคนไหนที่ยังไม่ได้ทำงานประจำอย่างเดียวรับรองเลยครับ เดี๋ยวเขาจะแอสไซน์งานอะไรไม่รู้ให้เราเพิ่ม ในหลังวันที่26สิงหาแล้วเราจะกลายเป็นเหนื่อย2เท่าแต่รายได้เท่าเดิมครับนี่แหละเห็นไหมเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยตรงนี้นะเพราะฉะนั้นใครทำอะไร2อย่างก็จะได้ดีมากเป็นพิเศษนะครับนะฝากไว้เลยเพราะฉะนั้นรีบลุยเลยครับในเรื่องงานนะตรงนี้หรือบางทีหลัง26สิงหานี่ต้องไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากยิ่งขึ้นเพราะอะไรเพราะไปเรียนกับดาวเกตอยากให้เราช่วยโอ้ต้องมีตัวช่วยต้องลุ้นอะไรกันหนักกันเหนื่อยเห็นไหมเพราะฉะนั้นลุยทำแต่วันนี้นะให้เสร็จก่อนวันที่26สิงหาจะดีที่สุดนะครับส่วนการเรียนนี่ไม่ต้องกังวลดาวพฤหัสการศึกษายังโดดเด่น ดาวอังคารอีกก็มาอยู่ร่วมก็ยังขยันตั้งใจเรียนสอบเขียนเรียนอ่านมีเกณฑ์สอบติด นะครับอันนี้ถือว่าอยู่ในมุมที่ดีนะอันนี้ก็ยินดีด้วย ต่อมาเรื่องความรักครับ ความรักนี่แหละต้องบอกเลยนะใครที่ฟังอยู่เนี่ยช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงกลางเดือนปลายเดือนกรกฎาเนี่ยโอ้โหดาวอาทิตย์ดาวคนรักไปลอยอยู่ในภพอริได้ตำแหน่งมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ฟันโฉงเฉงโอ้ดูแล้วเหนื่อย ใจเย็นๆเก็บใจไว้ก่อนนะครับมีอะไรอย่าเพิ่งคุยกัน อดทนไว้นะ ดาวอาทิตย์จะย้ายที่17สิงหาคมนี่แหละมาดีแล้วนะ เป็นเกษตราธิบดีด้วย นี่นะเพราะนั้นเรื่องความรักจะกลับมาดูสดใสดีขึ้นคุยกันได้เคลียร์กันได้ หรือเขาจะเข้าอกเข้าใจดูแล service take care เราดีขึ้นเนี่ย หลังวันที่17สิงหาคมไปแล้วครับนะอันนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วย ส่วน ถ้าเป็นคนโสดก็มีเกณฑ์จะเจอคนดีๆเนี่ยหลัง17สิงหาคมไปแล้วแต่ดูทรงแล้วก็จะเป็นคนมีตำหนิเพราะมีดาวศุกร์มาร่วมด้วยดาวศุกร์นี่มาตั้งแต่2สิงหาเลยและอยู่ถึงวันที่27สิงหานะครับดาวศุกร์ก็เป็น7แก่ลัคนาก็เรียกศุกร์7อาจารย์เจ้าวันร้อนนี่แหละแล้วศุกร์ก็เล็งเสาอีกนะแต่ปีนี้ดีนะครับไม่เหมือนปีที่แล้วมาเวลาเดียวกันนะ แล้วเชื่อไหมครับว่าโอ้โหอยู่ไปถึงเดือนพฤศจิกากว่าจะย้ายออกศุกร์เล็งเสาเจอคู่ศัตรูถึงเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วนะปีนี้โอ้โหอยู่เร็วมากครับไม่ถึงเดือน27สิงหาก็ย้ายแล้วโอ้โหแสดงว่าถ้ามีอะไรก็ไม่ได้เป็นมากมายหรอก เคลียร์กันได้นะครับค่อยพูดค่อยจา กันดีๆก็จะผ่านได้นะครับเรื่องความรักนะถ้าเป็นคนโสดก็ได้เจอคนที่ มีตำหนินะเป็นม่ายเป็นต่างชาติเป็นลูกกำพร้าเป็นคนสู้ชีวิตนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องครอบครัวแน่นอนครับดาวศุกร์เจ้าเรือนพันธุเห็นไหม ดาวศุกร์2สิงหานี่ เรียกว่าย้ายออกจากเรือนอริเรียบร้อยแล้วมาเล็งลัคนาแปลว่าถ้าพูดจาเจรจากันดีๆเนี่ยก็จะพอเข้าใจพอผ่านได้แต่ก็ฝากไว้ครับเพราะศุกร์ไปเล็งเสาไงและพอปลายเดือนอีกวันที่27สิงหาดาวศุกร์ก็ไปอยู่ในเรือนมรณะครับ ก็ยังต้องดูแลคนในบ้าน ระวังคนในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วย ทะเลาะกัน มีปัญหา รถต้องซ่อมต้องเคลมอย่างเงี้ย นะหรือของใช้ภายในบ้าน ถึงเวลาก็ปรับก็เปลี่ยนก็เช็คตรวจสอบให้ดีๆแล้วกันนะครับหรือถ้า ให้ฝากอีกเรื่องหนึ่งดูแล้วจะเป็นเรื่องการพูดการคุยการเจรจานี่แหละเพราะอย่าลืมว่าดาวพุธครับยังเดินถอยหลังพักองศาครับตั้งแต่24กรกฎาคมถึงวันที่11สิงหาเห็นไหมแล้วพอ12สิงหาก็เดินหน้าอยู่ในเรือนอริครับเหมือนการสื่อสารการพูดจาโดยเฉพาะกับคนในครอบครัวมันยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางก็พูดจากันดีๆแล้วกันนะหรือจะพูดจากับคนอื่นๆก็ฝากด้วยมันดาวมันยังไม่เด่นนะตรงนี้นะหรือบางทีเป็นเรื่องของบริวารก็ได้พบดาวพุธเป็นตัวแทนภพปุตตะบริวารเป็นอริ แล้วก็เป็น พักองศาอีกโอ้โหหนักเหนื่อย เห็นไหมเพราะฉะนั้นฝากหน่อยนะใครมีลูกน้องมีบริวารก็ดูแลกันดีๆพูดจากันดีๆถ้ามีลูกก็ให้ ถ้าเราพูดดวงเราเป็นกุมถ้าแฟนเราเป็นราศีอื่นอย่างเงี้ยก็ให้แฟนช่วยพูดช่วยดูแลลูกได้นะครับแต่ถ้ามีลูกน้องก็ นั่นแหละพูดจากันดีๆหรือประชุมผ่านซูมผ่านออนไลน์สั่งงานผ่านออนไลน์แทนไม่ต้องเจอหน้ากันเจอกันรีบแยกย้ายกันนะจะได้ไม่มีปัญหานี่มาทางแก้บอกกันครบเลยนะหรือเอกสารสัญญาจะเซ็นจะอะไรเนี่ยช่วงนี้ต้องตรวจสอบให้ดีเพราะดาวพุธเป็นดาวแห่งการสื่อสารเซ็นสัญญา sign contract เอกสารจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นชาวกุมภ์ต้องระมัดระวังนะกว่าจะหลุดก็นู่นแหละ เข้ากันยายนนะครับเพราะฉะนั้นต้องหาคนมาช่วยดูแลตรวจสอบนะครับบอกไว้ก่อนนะดาวพุธยังพักองศายัง เข้าเรือนอริทั้งเดือนนะครับ ทีนี้ครับมาดูกันในเรื่องของสุขภาพครับ สุขภาพเนี่ย ก็เห็นได้ชัดว่ามีดาวพุธอยู่ในเรือนอรินะครับแล้วก็ดาว ศุกร์ครับปลายเดือนเข้ามรณะเพราะฉะนั้นช่องท้องลำไส้ต้องดูแล ระบบ ภายในช่องปากอีกกัดฟันกัดลิ้นแผลผุพองในช่องปากอะไรพวกนี้ได้หมดเหมือนกันนะ นี่สุขภาพที่เราต้องดูแลนะหรืออีกอันหนึ่งที่เห็นก็ระวังคำพูด ระวังการโพสต์ ไม่คิดชีวิตเปลี่ยนพูดไม่คิดชีวิตเปลี่ยนเห็นตัวอย่างในข่าวเยอะแยะเลยโอ้โหปากดีปากแจ๋วสุดท้ายก็ต้องไปโอ้โหเคารพไปกราบไปขอขมาหรือบางทีก็โดนฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจ่ายเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวกุมภ์ไม่ต้องพูดเยอะนะครับเน้นทำไม่เน้นพูดนะครับนะจะดีที่สุด เนี่ยแหละเป็นเรื่องที่ต้องฝากบางทีมัน สุขภาพไม่ได้เป็นอะไรมากแต่แบบปากไม่ดีก็พาสุขภาพไม่ดีได้ไปโดนเขาเตะเขาต่อยอะไรมาอย่างเงี้ยอ้าว ก็แย่เหมือนกันนะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสรุปก็คือ เงินงานดีมากโฟกัสเรื่องนี้เยอะๆนะครับเรื่องความรักดูแล้วยังไม่เด่นการสื่อสารยังไม่เด่นหรือบางคนพูดครั้งเดียวไม่เข้าใจ ก็ต้องทำใจล่วงหน้าเลยว่าเดือนนี้ฉันยังต้องพูด 3 4 5 ครั้งเขาถึงจะเข้าใจนะครับตรงนี้โอ้นะแล้วก็เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยเหลือเกื้อกูลเราในวันที่13สิงหาคมไปแล้วครับแม่ทำตามนี้ได้เลยสุดท้ายครับเลขนำโชคครับ28795ครับ ขอให้ชาวกุมภ์เฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับ ใครฟังถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับจะได้ส่งคำทำนายแจ้งเตือนไปให้ฟังก่อนจะได้ทำก่อนรวยก่อนเนี่ยครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆคอมเมนต์มาได้เลยครับว่าฟังแล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง หรือมีข้อความไหนที่อยากจะให้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็แชร์กันเยอะๆได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากดูดวงแม่นๆกับอาจารย์เกตว่าเป็นการส่วนตัวฟังตามนี้ได้เลยครับ และก็ต้องบอกนะครับที่อาจารย์ทายไปนะครับเป็นแค่ดาวจรนะครับก็คือในวงกลมสีแดงเท่านั้นนะครับแต่ถ้าอยากให้แม่นยำชัดเจนละเอียดละเอียดนะครับก็ต้องดูดาวในวงกลมสีน้ำเงินนั่นคือดาวตอนเกิดของเราครับอาจารย์เกตเทวาจะดูดาวตอนเกิด10ดวงดาวจรอีก10ดวงอีก12ทักษานะครับและอีก 8 ช่องวันเกิดนะครับ มูลเดชศรีกาลกินีครับแล้วก็ฤกษ์เกิดอีกครับมีทลิโทฤกษ์พัฒโนฤกษ์เทสาตีฤกษ์ราชาฤกษ์เนี่ยอีก9ฤกษ์ครับเอามาคูณรวมกันเนี่ยมีความเป็นไปได้ในชีวิตเรามากกว่า 86,400 แบบนะครับหรือว่าเกือบแสนเลยก็ว่าได้แต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่แค่หลักร้อยครับ799 บาทเพียงเท่านั้นอย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวา65มาได้เลยครับอาจารย์ full time แล้วนะครับบางคนได้ดูภายในครึ่งชั่วโมงหลังจองมาหรือช้าสุดก็ไม่เกิน24ชั่วโมงครับเพราะนั้นจองมาได้เลยนะครับตรงนี้และอาจารย์มีเคสรีวิวสั้นๆ2เคสครับเคสแรกครับดูดวงอาจารย์เกตเทวาและประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตเราเป็นอยู่แบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำดีๆอีกเยอะเลยซึ่งถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบครับอาจารย์ไม่รีบอยู่แล้วครับเพราะอาจารย์ full time ครับเต็มที่เลยประทับใจแบบสุดๆเลยค่ะนี่นะครับเคสแรกท่านที่2ครับ ได้เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกแฟนโอนเงินมาให้ก้อนใหญ่เลยครับก็คือนอกจากจะดูดวงแล้วนะครับอาจารย์ยังจะดูเลขมงคลสีมงคลรหัสลับรหัสรวยครับเพราะถ้าเป็นอาจารย์ท่านอื่นมีคิดแยกคิดเพิ่มเติมครับอาจารย์อยู่รวมใน799 บาทเพียงเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูได้แค่หลักร้อยแต่หาเงินเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเนี่ยเรียกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มมากๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวา65แล้วจองมาได้เลยนะครับตรงนี้ แล้วท่านใดนะครับที่มี product มีสินค้ามีผลิตภัณฑ์อยากให้ขายดีเฮงปังรวยมากขึ้นอาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือเรียกว่ามูเกตติ้งครับจะไปดูดวงนอกสถานที่ให้กับลูกค้าที่ซื้อสินค้าของท่านหรือออกอีเวนต์ก่อนก็ได้อย่างในรูปนี้อาจารย์ไปออกบูธงานอีเวนต์ Isuzu Mu X Day มาครับก็ไปบรรยายเรื่องดวงก่อนนะครับแล้วใครที่สั่งรถจองรถนะครับก็จะได้ดูดวงเจาะลึกอาจารย์เกตเทวาโอ้โหวันนั้นมีคนมาจองรถเยอะแยะมากมายนะครับเรียกว่ายอดขายถล่มทลายเลยเพราะนั้นท่านใดที่มีสินค้าผลิตภัณฑ์อยากเฮงปังร่ำรวยนะครับอาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือจะให้เขียนบทความเรื่องดวงและไปลงในเพจของท่านได้หมดหรือจะมาโฆษณาสินค้ากับอาจารย์เกตเทวาในช่องอาจารย์เกตเทวาได้หมดเลยครับ add ไลน์ @เกตเทวา65มาได้เลยนะครับ และช่วงนี้อาจารย์เปิดรับเจ้าภาพฝากดวงแผ่นทอง VIP พิธีบูชาเทพพระศิวลีครับ อาจารย์จะนำรูปดวงของท่านไปใส่ในดวงมหายันโภคทรัพย์ในนี้เลยนะครับเพราะช่วงนี้ครับมีดาวอาทิตย์ครองตำแหน่งราชาโชค เทพพระศิวลีก็เป็นเทพแห่งโชคลาภตรงกันอย่างยิ่งครับนอกจากนั้นยังมีดาวพุธดาวอังคารได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและดาวศุกร์ได้ตำแหน่งจุลจักรครับเรียกว่าช่วงนี้มีดาวดีๆหลายดวงนะครับถ้าใครทำบุญช่วงนี้ก็จะเห็นผลได้ไวหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ และอาจารย์ก็จะฝากดวงนะครับไปขอพรพระบารมี พ่อพระศิวลีให้ประทานพรเป็นลูกรักได้ทรัพย์สมบัติบันดาลโชคถูกรางวัลที่หนึ่งการงานก้าวหน้าหมดหนี้หมดสินขจัดปัดเป่าอุปสรรคค้าขายปังยอดขายสนันแก้ปีชงมีวาสนาเงินทองไหลมาเทมามีกินมีใช้ตลอดไปได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยและมีอำนาจครับขั้นตอนการฝากดวงแผ่นทอง VIP พระศิวลีง่ายมากครับแค่แอดไลน์ ID @เกตเทวา65หรือถ้าใครมีอยู่แล้วก็ทักมาได้เลยครับว่าฝากดวงพระศิวลีครับแล้วก็บอกวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดมาให้ครบเลยนะครับอาจารย์จะไปผูกดวงใส่ในดวงมหายันโภคทรัพย์และไปทำบุญกับพ่อพระศิวลีครับและโอนบูชาแผ่นดวงแผ่นทองเนี่ย499 บาทเพียงเท่านั้นครับ และใครที่มาร่วมบุญกับอาจารย์เกตเทวานะครับก็ขออนุโมทนาสาธุบุญประสบความสำเร็จสมหวังการเงินการงานความรักสุขภาพตลอดปีตลอดไปเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ